สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามด้วยนะครับวันนี้กับช่อง mhen เจ็ดแปดเก้า ด้วยนะครับ วันนี้ช่วงนี้ต้องอยู่กับ อยู่กับเกมนี้ไปก่อนนะครับ มันหลายอย่าง โอเคนะครับ ตอนนี้สมภูมิรบกันอยู่นะครับ คือวันนี้เราจะมาดูซิครับ ว่าประเทศสหรัฐประเทศผมจะชนะไหมตอนนี้ผมอยู่ฝั่งญี่ปุ่นนะครับ คือไม่จะไม่ดีนิดนึงนะครับช่วงหลังนี้ ครับเดี๋ยวผมจะไปถล่มสหรัฐอเมริกานะครับทุกคน ไปดูกันเลยนะครับ มาตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับฐานทัพสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ผมมาถึงสหรัฐอเมริกานะครับเพราะผมจะมาถล่ม ฐานทัพเขานะครับวันนี้มามาดูกันนะครับ กลับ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 ผมกลับก่อนนะผมกลับก่อนเดี๋ยวเขาเขามาฆ่าผม บุ้มไป ผมโดนเหมากู ทุกคนครับ ผมโดนเหมาแล้วครับ ผมจะใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า มายิงนะครับ เฮ้ยพี่เอา เอฟ สามสิบห้า จากไหนพี่ พี่เอา เอฟ สามสิบห้ามาจากไหนครับพี่ไม่บอก เนี่ยครับ เดี๋ยวพี่จะใช้ เอฟ สามสิบห้าถล่มสหรัฐอเมริกาดูนะครับ ผมเพลงเงินนะครับ เนื่องจากผมไม่ไหว อุ้ยผมก็ตาย ผมรีเซ็ตฆ่าตัวตายก่อนนะ เพราะเพราะมันมันไกลครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ฐาน C แปลว่า เจ้าญี่ปุ่นอ่ะอยู่ฐาน C สหรัฐอยู่ฐาน A นี่ ถึงละ ง่ายๆหรอน้องๆ เดี๋ยวผมถล่มโชว์ครับ ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ เออ มีอยู่สาม เดี๋ยวเดี๋ยวจอยกับเพื่อนไหมอ่ะ ผมว่าจอยกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยไกเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุดเอาเรือเอาเอาเครื่องบินบางลำมาเป็นของผมดีกว่าครับ ได้ไหม อ๋ออ๋อไม่ได้ฝั่งศัตรูไม่ได้อยู่แล้ว สับเร็วเกิน โปร อีกแล้ว ทำไม ต้องเจอโปรทุกปี ด้วย เออ โปรตายเพี้ยน คือผมอยากถามนะ เล่นโปรพูดเลยน่ะโดนปืนใหญ่อัดตายครับ รอไว้ก่อนนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่สอยเครื่องบินก่อนนะ พี่พี่พี่ มาเดี๋ยวถล่มสหรัฐอเมริกาแบบโหดเลยนะครับ ผมทำถล่มเรือลำนั้นก่อนละครับ นี่ แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยไม่สวยครับ ผมจอยผมจอยอันนี้ไปผมจอยอันนี้ไป ผมจอยเรือลำนี้ไปครับ ผมยิงไปครับยิงแบบหนักๆเลย แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสองเก็บสามเก็บสาม แตกครับ โอ้คุณดูครับผมยิงผมไม่ผมเป็น คนที่เล็งแม่นที่สุดในประเทศไทย อุ้ย รวยจังสหรัฐโคตรรวยคุณดู คือซื้อแบบเครื่องบินรบมาเยอะอ่ะอันนี้ผมยอมรับนะ โอ้ย เราเฝ้าร่างม่วงคุณดูดูดีครับ ผมนอนเฝ้าร่างม่วง เมื่อกี้ผมก็ทำตังไว้เยอะนะผมทำเหรียญจะเก็บเก็บสิบสามอ่ะ อันนี้อันนี้เอาดีกว่า ไม่ไม่ฐานทัพสหรัฐก็แตกอยู่แล้วครับไม่เป็นไร ตอนนี้ฐานทัพเหลืออยู่หนึ่งพันแล้วนะครับตอนนี้ คือถ้าผมเล็งอีกสามเม็ดคือตายเลย จะดูนะครับว่าว่าผมจะจะ ชนะหรือว่าผมแพ้นะครับ เนี่ยเนี่ย ย่อ ให้ผมตาย คนดูผมตายครับ โอ้ย คือคุณดูผมต้องรอก่อนนะครับ เนื่องจากตังค์ผมไม่พอ อืม มาครับตัวนี้น่าพอแล้วแหละสามพันพอครับ ถล่มแค่อันเดียวก็พอละ อีกแล้วผมโดนเบี้ยเบี้ยถูกครอบครองนั่นน่ะ คือผมไปจ่ายตังค์ให้เขาอีกโอ้ยจำตังค์ไม่มีอยู่แล้วครับ มามาไปถล่มด้วยกันทั้งแก๊งเนี่ยครับ เดี๋ยวผมบินขึ้นให้สูงเลยครับ ไม่ ชุ ชุ บินสูงก็ดีนะครับแต่พอตกอะตายแน่ นะครับสภาพของดูดิครับ เฮ้ย เกินไปดูดิ เรือเรือมีเรือดำน้ำหนึ่งลำนะ มีเรือฟริเกตหนึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งโคตรเยอะ ผมเคลียร์ไปแล้ว สามสี่ลำนะ ผมเคลียร์ไปสามลำ ผมจำได้เนี่ยผมเคลียร์ไปสามลำแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะผมยิงแบบแตกสองแตกสามครับ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เรือไอ้เรือนี่มันรู้เรือเรือลำนี้รู้เหรอ เฮ้ยเก่งเก่งเฮ้ยรู้เปล่านี่ ไม่น่าใช่โปรครับเห็นเห็นเน็ตเครื่องบินนู่น ชนะครับ เย้ ตายหัวหลุด โอเคครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจช่อง เอช เจ็ดเก้านะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ